สวัสดีวันตรุษจีน FC พ่อๆแม่ๆทุกๆท่านนะคะ เปิดคลิปมาแม่วาก็นำความน่ารักนะคะของเด็กๆในบ้านมาร่วมสวัสดีต้อนรับตรุษจีนนะคะ สวัสดีปีใหม่ ให้กับพ่อๆแม่ๆ FC ทุกๆท่าน ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเฮงเฮงปังปังตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ วันนี้แม่วาก็จะมานะคะ ขออัปเดตหลากหลายเรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างยุ่งชุลมุน เปิดคลิปมาก็ขอนำความน่ารักนะคะของน้องสฟิงค์หรือที่แม่วาเรียกอยู่บ้านก็ไอ้ฟริงค์นะคะ ไอ้ฟริงค์ นี่นะคะ จากเด็กขี้ริ้วขี้เหร่ แม่วารับอุปการะน้องมาตั้งแต่ วันที่3นะคะ เปิดต้นปีมานะคะ วันที่3มาก็น้องเป็นแมวจรในหมู่บ้าน ที่ เดินไปเดินมาหาเศษอาหารแถวข้างทาง คนในหมู่บ้านสงสารนะคะ ก็เลยจับน้อง แล้วก็นำเอามาให้แม่วานะคะ ช่วยดูแลรักษาน้อง มาวันแรกก็ ขนไม่มีนะคะ ขนไม่มีที่หน้านี่ก็ยิ่งแล้วเลยนะคะ ไม่มีขนเลย ก็พาไปหาหมอแล้วก็ดูแลรักษา จนตอนนี้ขนน้องก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ก็เฉิดฉายความน่ารักออกมา ก็ใส่ชุดจีนนะคะ ใส่ชุดจีนที่คุณยายหมอท่านเมตตานะคะ ส่งมาให้เด็กให้ใส่ให้เด็กๆนะคะ ทุกเทศกาล พอใส่ไปแล้วก็เลิศนะคะ เลิศมองไปแล้ว ช่างตัดกับสีขนนะคะ ก็นำความน่ารักนะคะ ส่งมอบให้กับ FC ทุกๆท่าน แล้วก็สฟิงค์นะคะ ก็มา ขอกราบขอบพระคุณนะคะ FC ทุกๆท่านที่ ได้ร่วม ช่วยกันนะคะ เมตตาให้สฟิงค์แล้วก็ เพื่อนๆนะคะ ที่แม่วาลงขอความเมตตาที่จะทำวัคซีนเข็มแรกให้น้อง แล้วก็พาเด็กๆนะคะ ที่เขาไม่ ค่อยแข็งแรงนะคะ มีปัญหาเรื่องด้านสายตา ให้ได้ทำวัคซีนนะคะ แม่วาก็ได้ติดต่อไปที่กับคุณหมอ ต้องให้คุณหมอเขามาทำวัคซีนให้กับเด็กๆที่บ้านนะคะ ไม่อยากพาไปที่คลินิก ซึ่งตอนนี้คุณหมอก็จะระวังนะคะ โรคระบาดโรคหัดนะคะ ในหมู่บ้านของแม่วาตอนนี้ขึ้นชื่อมากๆเลย แล้วก็ส่วนมากก็จะนำแมวนะคะ ที่เจ็บป่วยไปรักษากับคุณหมอที่คลินิก คุณหมอเขาก็จะโทรมาแจ้งนะคะ เวลาแม่วาจะพาเด็กๆไปหาหมอ หรือจะพาไปรักษาแม่วาก็จะโทรหาคุณหมอก่อน ถ้าเคสไหนถ้า หลีกเลี่ยงได้นะคะ คุณหมอก็จะให้เลี่ยงไปก่อน ช่วงนี้ก็คือระบาดหนักมากเลยนะคะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องชวนคุณหมอนะคะ ให้มาทำวัคซีนให้กับเด็กๆที่บ้าน โดยที่เราไม่ต้องพาเด็กๆนะคะ ย้ายไปที่คลินิก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ ซึ่งแม่วาโทรคุยกับคุณหมอแล้ว ตอนนี้นะคะ คุณหมอแจ้งมาว่าชุดตรวจนะคะ Adapt นะคะ Adapt ตอนนี้ก็ ชุดน้ำยานะคะ ชุดน้ำยาหมด คุณหมอบอกว่าทางโรงงานน่าจะเข้ามาตอนวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ แล้วแม่วาก็จะอัปเดตให้กับทุกๆท่านได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนก็จะประมาณวันศุกร์นะคะ มาให้ดูนะคะ มาให้ดู เด็กๆนะคะ ทั้ง5กุมาร แม่วาก็คลิปนี้นะคะ แม่วาก็ถ่ายนะคะ ถ่ายตอนเย็นนะคะ แม่วาก็มีข่าวไม่ดีนะคะ ไม่ดีมาแจ้งให้ FC ทุกๆท่านได้ทราบกัน ตอนนี้นะคะ คลิปตอนนี้ก็คือยังอยู่กันครบนะคะ ทั้ง5กุมารก็ยังอยู่กันครบ ซึ่ง ท้ายคลิปนี้จะมีน้องตัวหนึ่งนะคะ ก็ได้จากแม่วาแล้วก็ FC ทุกๆท่านไปโดยกระทันหันแล้วก็ไม่ทราบสาเหตุ ตอนถ่ายคลิปตอนนี้ถ่ายเอาไว้นะคะ แม่วาก็เอาน้องเขาก็เล่นกันนะคะ ก่อนที่แม่วาจะเอาอาหารไปให้น้องกิน แม่วาก็ทำใจนะคะ เพราะว่าคุณหมอเขาก็เคยบอกแม่วาแล้วเด็กๆทั้ง5ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ไม่ค่อยสมบูรณ์ ก็คิดว่าเขาต้องมีโรค ติดตามตัวเขามา นี่นะคะ พอเวลาเขาเล่นกันแล้วนี่คืออาหารมื้อเย็นที่แม่วาเอาไปให้เด็กๆกินทุกๆท่านก็สังเกตดูว่าเด็กๆก็ปกตินะคะ กินได้ปกติ แม่วาก็ไม่ได้เอะใจอะไรเลย เอาอาหารไปให้เด็กๆเขาก็กินแบบนี้ เขาร่าเริงแบบนี้ ไม่มีท่าทีเลยนะคะว่าจะเจ็บจะป่วยหรือว่าจะซึม หรือว่ามีอาเจียน ไม่มีอาการอะไรเลยที่ส่อให้แม่วาได้แบบเฉลียวใจเลยนะคะ แม่วาก็คือทำแบบปกติทุกวัน เอาอาหารให้กับเด็กๆแล้วก็ไปทำทุกอย่างต่อไหนจะเอาไปให้เด็กๆข้างนอกบ้าน แล้วก็ให้ในบ้านไหนจะเลี้ยงหมานะคะ 2หมวย แม่วาก็มี หลายอย่างนะคะที่ต้องทำแม่วาก็เอาอาหารให้กับน้องกินแล้วก็ลงมานะคะลงมาทำอย่างอื่น ก็ไม่มีอะไรที่ จะส่อให้ถึงความสูญเสียของเด็กๆเลยนะคะ เขากินดูนะคะกินได้กินปกติกินแบบอร่อยเลยแม่วาก็ขอแจ้งสักนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะรับเด็กรุ่นนี้มาเด็กแม่วาก็เคยรับพวกพี่ๆเขามาแล้วนะคะ แล้วก็ นี่นะคะมีน้องตัวหนึ่งน้องตัวเล็กสุดแม่วาเดินขึ้นไปตอนมืดนะคะตอนมืดขึ้นไปดู ความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งน้องก็ได้นอนไปเฉยๆอย่างนี้นะคะ นอนเสียไปเฉยๆแล้วแม่วาก็งงนะคะดูตามเนื้อตามตัวไม่มีบาดแผลไม่มีอะไรเลยนะคะเขานอนไปเฉยๆ อันนี้ก็ คงจะต้องเหลืออยู่4ชีวิตนะคะที่ จะทำการ รับวัคซีนเข็มหนึ่งแล้วก็ตรวจโรคนะคะตรวจโรค แม่วาที่แม่วาบอกว่าแม่วาเคยรับพวกพี่ๆเขามาแล้วชุดแรกนะคะชุดแรก มีนะคะมีน้องก็เสียไป1ตัวเหมือนแบบนี้เลยนะคะกินได้กินเก่งแบบนี้พอตอนเช้ามาน้องก็นอนจากไปเฉยๆแบบนี้เลยนะคะโดยไม่รู้สาเหตุ แม่วาก็ เดาไม่ถูกเลยนะคะที่ทางว่าน้องเป็นอะไรนะคะไม่มีบาดแผลไม่มีอะไรเลยตกใจนะคะถามว่าตกใจไหมแม่วาตกใจ เพราะว่าขึ้นไปถึงก็เห็นน้องนอนแบบนี้แล้วนะคะ ก็ไม่รู้นะคะว่าน้องมีโรคอะไรติดตัวมานะคะซึ่งนี่นะคะคือสาเหตุที่แม่วาอยากจะตรวจ โรคให้กับน้องๆทุกตัวเลยเพราะว่าคุณหมอก็ได้ทักแม่วาแล้วตั้งแต่ตอนวันแรกที่แม่วารับมานะคะคุณหมอก็บอกแล้วว่าน้องๆดูค่อนข้างแล้วจะผิดปกติซึ่งตัวน้องตัวที่จากไปคุณหมอก็ได้ทักเลยนะคะว่าน้องผิดปกติเพราะเขาดูลักษณะหน้าตาน้องแล้วซึ่งคุณหมอทักตั้งแต่ทีแรกแล้วว่า น้องอาจจะเป็นแบบเด็กพิเศษนะคะเด็กพิเศษ เพราะว่าหน้าตาเขาค่อนข้างที่จะแปลกนะคะ แม่วาก็ เสียใจนะคะเสียใจเรารับเข้ามาดูแลแล้วว่าจะทำการ ตรวจโรคให้เขาก็ยังไม่ทันได้ทำการตรวจโรคเลยนะคะน้องก็มาด่วนจากเราไปแล้วแม่วาก็ ขอไว้อาลัยนะคะให้กับน้องเจ้าตัวเล็กนะคะก็ ขอให้น้องนะคะไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดี อย่างน้อยนะคะหนึ่งชีวิตที่เขา เขาก็อย่างน้อยก็ได้เข้ามาอยู่ที่บ้านแม่วาได้กินอิ่มได้มีที่นอนอุ่นๆให้กับเขานะคะก็คิดว่าน้องก็จากไปอย่างมีความสุขนี่นะคะน้องตัวเทา น้องตัวเทานะคะนี่นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านร่วมไว้อาลัยให้กับน้องด้วยนะคะนี่นะคะ หน้าตาน้องก็ คุณหมอว่าร่างกายเขาไม่น่าจะสมบูรณ์ตั้งแต่ทีแรกแล้วน้องก็นอนจากไปเฉยๆท้ายคลิปนี้แม่วาก็ไว้อาลัยให้กับน้องกับพวกพี่ๆของเขานะคะ เด็กๆที่เหลือนะคะก็คงจะทำวัคซีนนะคะในวันศุกร์นี้พร้อมกับตรวจโรคนะคะ ทั้งหมดเลยที่แม่วาพาเด็กๆมาในวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตานะคะที่ทุกๆท่านมีให้เด็กๆเสมอมาขอบคุณค่ะ